พี่น้อง ได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวสอง ความงามพี่น้องโอ้ยบ่ห้อยถือแน่เจอมันครับห้อยถือแหลม ทั้งหมดก้อนแล้วครับ เอ้า ถือหัวก้อนเลยพี่น้อง <coughs> หาเปียกันครับ หาเปียแหลกกันจะได้ต้มนี่แหละครับ สวัสดีครับ ที่พี่น้องสวยๆพี่น้อง แดดก็ฮ้อนพอแดด ลมก็พอลมลมก็บ่เย็นครับลมพัดแดด ส่องเบิ่ง เพิ่นนี่แหละพี่น้องครับอยู่คือเก่าครับยังอยู่คนไปใส่อยู่พี่น้องเอ้ยครับ ถ้าอยู่อีกวัง10กว่ามื้อนี่ เอาได้เลยพี่น้อง อยู่บนทาง รถก็เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันสิไล่มือรถมือใดบ่ <laughs> นี่ใกล้ครับจุดต่ำ อยู่ทางคนเที่ยวต่างหาก เป็นเปียนบ่มีต้นไม้เพราะต้นพี่น้องมีต้นเดียวขอรอครับกับต้นไม้น้อยขอรอกี่แล้วกันครับ พอดียังเมื่อมื้อเช้านี่ รอเบิ่งเห็นว่าปอกหูปลาไหลพี่น้อง สาเก่าแล้วครับปอกสองหู ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นกันครับ ตั้งแต่ไม่หินครับ แห้งไปเลยพี่น้อง ตั้งแต่ไม่ติหินครับ เอาพี่น้องพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ ถึงเงี้ยงเดียวครับ ถึงเงี้ยงเดียวถึงเงี้ยงเดียว ลุ้นกันพี่น้อง ยุ่งสูงครับ โอ้ถือไปถึงเงี้ยงเดียวพี่น้องเอ้ย อย่าพูดไปก่อนเถอะที่มันออกมาหูพี่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้เดี๋ยวหูเพิ่นน่ะ เบิ่งมาสิเดินเดี๋ยวเราสักน้ำครับ ถึงเงี้ยงเดียวครับ สุดแขนสิดินเหนียวเลยพี่น้อง โอ้ยท่านมันเนาะอยู่บนเนาะขึ้นถึงอย่างเดียวเนาะ ได้บ่เนาะ แม่มตั้งแต่เป็นหินครับ โอ้ยหิน มือแท่งแม่นที่พี่น้อง ถือปลายปากครับ <laughs> เนี่ย ถือปากพอดีพี่น้อง <laughs> ถือปากเลยครับ แท่งครับแม่นครับแม่นเนี่ย ฮะ มึงเนี่ยมึงถือไม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถือแม่นคักแม่นเนี่ย เอา มันเราหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ถือเจ้าไอ้ถือเจ้าไอ้ถือใส่พี่น้องมึงเนี่ย <laughs> เอา ใส่ถุงยางครับอันเนี้ย เอาหลุดเบื้องหัวหนีครับ ได้หินครับ เนี่ย แทงไปถือที่หิน แทงไปเลยครับ แทงไปแต่มากหอนเป็นพี่น้องเอ้ยครับ ก็จะได้ตัวเดียวเท่านั้นเลยเบิ่งครับ ตัวนึงเป็นก้อนหินพี่น้องก้อนนี้หลืบหินแล้วๆเลยครับ จะไปหาเบิ่งอีกหม่องนึงครับหาเบิ่งต่อไป หาไปเรียกกันเด้อพี่น้องเด้อ เราจะได้เติมกันครับ นี่ตัวนี้ครับ อยู่สางหน่อย แห้งๆครับ เดี๋ยวพี่น้องว่า เสียหมดเรื่องมาพี่น้องมื้อนี้ครับ มาได้เราแบะบ้านแบะบ้าน มาเลยครับตัวนึงแล้ว แต่ว่าทางใต้ลมพี่น้อง โอ้ไม่น้ำแหลมขุดครับ เอา จังลมกันนะพี่น้องนะครับจ่อๆลงไปจ่อๆจังเมืองทีนึงครับ แค่นี้ทั้งต่าง ทั้งล่างดินแล้วครับ <laughs> แห่งหนามัน จะไปจำแหลมพี่น้อง ลุ้นกันครับ ลุ้นครับลุ้นเบิ้ง แห้งๆครับ ตัวส่งทางล่างนี่ ดินซุ่มๆพ่อเมื่อขวดได้พี่น้อง แหลมดินงักนี่ครับ นี่หดไหม ว่าได้เครื่องเดียวพี่น้อง เอาจะลุ้นกันครับ จ่อๆ กัน หลุดพี่น้อง แค่นี้ แทงนำทันครับ วันนี้ยิ่งสูงกว่าเจ้เนี่ย ขึ้นมาพุ่น ทินพี่น้องเอ้ยครับ หลุดพะนะ เอา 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 นี่พี่น้อง มันนี่เจอเลยครับวันนี้ แทงมันหลุดมา มันเต็มๆ ขึ้นมาแล้วครับ เอา จังแต่เบิ่งกันพี่น้อง พี่น้อง นี่ขึ้นมาแล้วครับ ตัวสอง ความงามเลยนะ โอ้ย บ่ห้อยถือในจอมันครับ ห้อยถือแหลม ทั้งหมดก้อนแล้วครับ เอา ถือหัวก้อนเลยพี่น้อง <coughs> เอา หาเปียก่อนครับ หาเปียแรกก็จะได้ต้มนี่แหละครับ